มันขึ้น feed ตลอดเลยตอนที่ฉันโดนตกไม่ว่า IG Twitter Facebook TikTok เลื่อนไปทางไหนก็เจอคนการตลาดอย่างฉันเจออะไรแบบนี้ก็มาเลยสิคะเติมคางค่ะเพราะว่าอะไรหน้ามันไม่สมส่วนกันเลยหน้าทู่เป็นดินสอเลยอยากเหล่ามากแล้วก็ถ้ารอบนี้ฉันเปิดใจอีกรอบนึงแล้วถ้ามันไม่ได้แบบที่สวยแบบที่หวังนะฉันจะวีนให้เรามารอดูกันว่ามันจะปังพังกันแน่ความจริงไปดูค่ะสาวอยากจะมาถามก่อนเลยว่าโปร
ไหน
Neuramis ฟิลเลอร์ 1,999 บาทมีจริงไหมคะไอราคา 1,999 บาทเนี่ย จ่ายแค่นี้แน่นอนใช่ไหมคะไม่มีเพิ่มไม่มีเก็บปลายทางไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
หมอแตงกวาปังไหมไหน
ปังสุดมือเบามากตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าจิ้มเข็มไปหรือยังนึกว่าฉีดออกข้างนึกว่าฉีดออกข้างไม่ใช่ จิ้มไปแล้วแต่ไม่รู้สึก
วันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10เกิน 10 ร้อยร้อยหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่ง สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับรวงข้าวนะคะตอนนี้เราก็อยากจะมาเสริมสวยซะหน่อยสักนิดนึงเนาะ
ก็คือจะต้องมาเสริมสวยอีก
ใช่มันสวยไม่พอผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาเติมคางซะหน่อยที่กังนัมคลินิกค่ะแอบกระซิบหน่อยว่าเขามีโปร 1,999 บาทนะมันขึ้น feed ตลอดเลยตอนที่ฉันโดนตกไม่ว่า IG Twitter Facebook TikTok เลื่อนไปทางไหนก็เจอยังไงอะคนการตลาดอย่างฉันเจออะไรแบบนี้ก็มาเลยสิคะ
เราเป็นทาสการตลาดท่านหนึ่งเหรอ
โดนตก อ๋อใช่ ใช่เลยมาเลยเมื่อก่อนเปิดใจฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา แต่ผิดหวังมากกว่าจะมาเปิดใจอีกแต่รอบนี้เรามานี่ค่ะเติมคางค่ะเพราะว่าอะไรหน้ามันไม่สมส่วนกันเลยหน้าทู่เป็นดินสอเลยอยากเหล่ามาก
ไหนเมาส์ก่อนบอกว่ามีปัญหาแบบเคยมีปัญหากับเรื่องฟิลเลอร์เหรอเรื่องอะไรไหนเมาส์หน่อ่ย
ใช ฟิลเลอร์ใต้ตานั่นเองคือพอเติมแล้วปุ๊บนึกว่าจะสวยไงเต็มไปหมดเลยค่ะเต็มจนแบบมันไม่สวยอะหล่อน
ไหนเต็มเต็มมันคือยังไงอธิบายเลยสิ
มันคือการที่เขาฉีดเข้าไปใช่ไหมปกติเราก็จะแบบใต้ตามันจะดูสว่างขึ้นหรืออะไรขึ้นมันสว่างขึ้นจริงค่ะแต่ทีนี้มันเป็นการที่เหมือนน่าจะฉีดไม่ดีมากกว่ามันก็เลยทำให้เราเนี่ยตาเราดูแบบดูบวมไปหมดเลยตรงนี้แล้วนี่ก็ไปฉีดสลายออกแล้วค่ะแล้วก็ถ้ารอบนี้ฉันเปิดใจอีกรอบนึงกับกังนัมคลินิกเนี่ยแหละฉันไว้ใจแล้วถ้ามันไม่ได้แบบที่สวยแบบที่หวังนะฉันจะวีนให้
วีนเลยเหรอวันนี้
วีนเลยสลายเลยฉีดสลายเลยถ้ามันไม่ดีนะ
ทำไมถึงมั่นใจกังนัมคลินิกไหนพูดให้ฟังหน่อย
โอ้ยเธอชื่อเสียงเขาดังมากไปไหนก็เจอในเฟซในไอจีเจอหมดค่ะเรามารอดูกันว่ามันจะปังพังกันแน่ความจริงไปดูค่ะสาว เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หน้ากังนัมคลินิกแล้ว แล้วอยากจะบอกว่าเนรมิต 1,999 บาทเนี่ย มีแค่บางสาขาเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่มั่นใจว่าโปรเนี้ยมันมีใกล้บ้านเราหรือเปล่าก็สามารถทัก Facebook เพจกังนัมคลินิกได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เรานี่ถึงแล้ว เราไปดูกันดีกว่าว่าจริงหรือหลอกจกตาหรือเปล่าไป สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรคะ
อยากจะมาถามก่อนเลยว่าโปรเนรมิตฟิลเลอร์ 1,999 บาทมีจริงไหมคะ
มีจริงค่ะ
ว้ายขนลุกเลยเนี่ย
สำหรับโปรลูกค้าเปิดใจเนาะอยากลองฉีดฟิลเลอร์กับกังนัมครั้งแรกเนี้ยค่ะ
อื ม อืม
รอบหน้าจะได้แบบติดใจจะได้เข้ามาใช้บริการกับเราได้อีกนะคะ
อื
มีจริงค่ะ
ม ว้าวเห็นไหมล่ะแกแพ้หรือเปล่าคะ
ของแท้แน่นอนค่ะลูกค้าสามารถแบบฉีดแล้วก็สามารถสแกน
อ่า
QR ได้ค่ะ
อ
เอากล่องกลับบ้านืไปเช็คได้เลย
ม อ่า
ค่ะกังนัมคลินิกค่ะ คุณหมอทุกท่านนะคะ ผ่านการ train แล้วก็มีประสบการณ์มากหลายสิบปีเลยค่ะ
อ๋อ
สามารถปรับรูปหน้าด้วยการฉีดฟิลเลอร์ Neuramis ได้เลยในราคา 1,999 บาทนะคะ
อ่ะคุณพี่ค่ะอยากถามอีกนิดนึง
ค่ะ
ไอราคา 1,999 บาทเนี่ย จ่ายแค่นี้แน่นอนใช่ไหมคะไม่มีเพิ่มไม่มีเก็บปลายทางไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะก็คือราคานี้เน็ตแล้วค่ะไม่มีค่ายาอะไรเพิ่ม
อ่าโอเค อ่า
ไม่มีค่าหมอ ไม่มีค่า
โอเค
ฉีดใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่า
สามารถ กำแบงค์พันมา2แบงค์แล้วได้ทอนด้วยค่ะ
คุณพี่ขาแล้วเนี่ยโปรเนี่ยเขามีไม่ทุกสาขาใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็
อืม
ลูกค้าสามารถ recheck กับทางเพจของกังนัมคลินิกได้นะคะบางสาขาก็จะร่วมโปรนี้นะคะแล้วก็บางสาขาก็จะไม่ได้ร่วมโปรนี้ค่ะ
อ่า อืม อ่า
และที่สำคัญนะคะตัว 1,999 บาทค่ะ ลูกค้าจะได้แถมฟรีนะคะ Aura Booster อีก 2 เข็มด้วยนะคะเข็มทู่เราก็ไม่ได้เก็บเพิ่มนะคะ
ไอ
อันนี้คือฟรีทุกอย่างเลย
ว้ายแต่ฉันยังไม่เชื่อหล่อนหรอก ฉันจะไปฉีดให้ดูว่ามันจริงหรือเปล่าไปสิรออะไรเรา สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะคือเนี่ยสนใจโปร 1,999 มากๆเลยมันมีจริงใช่ไหมคะ
มีจริงค่ะ เป็นโปรเปิดใจทดลองการฉีดฟิลเลอร์นะครั้งแรกโดยใช้
อ่า อ่า
Neuramis เนี่ยอ๋อเป็นโปรเปิดใจครั้งแรกเลยของกังนัมคลินิก
แล้วอย่างเงี้ยหนูอะมีประสบการณ์ที่แย่กับฟิลเลอร์มาก่อนค่อนข้างที่จะบูลลี่ฟิลเลอร์เลยอย่างหนึ่งแล้วทีเนี้ยหมอรับประกันให้หนูได้ไหมคะว่าจะสวยจบในโปรนี้
อืม อืม ที่รับประกันได้คือฟิลเลอร์ที่ใช้เนี่ยของแท้แน่นอน
อ่า
นะก็คือสามารถตรวจสอบได้เลยได้กล่องกลับบ้านแล้วก็ก่อนฉีดเนี่ยจะมีการสแกน QR code เช็คผลิตภัณฑ์ด้วยกันเลยหมอที่นี่ก็คือได้รับการ
โอเคค่ะ
train มาอย่างดีเลย อ่า
วันนี้สนใจมาฉีดคางค่ะเติมคางให้ดูมีอะไรสักหน่อยนึง
อืม ใช่ก็เฮียหมอเห็นด้วยเลยเพราะว่าจากดูจากรูปของหน้าน้องเนี่ยก็คือมีคางค่อนข้างปัดแล้วก็ค่อนข้างสั้นเนาะทำให้หน้าเนี่ยดูกว้างไม่เรียวไม่ละมุนเนาะแล้วก็ฉีดคางออกมาก็จะรับกับกรอบหน้ามากขึ้นก็จะทำให้หน้ามีความยาวมีความเรียวมากขึ้นค่ะ
อืม อ่ะทีนี้นะคะเราจะมาลองดูนะคะว่าคุณหมอเขาจะฉีดให้เราเนี่ยสวยขนาดไหนจะปังหรือจะพังกันแน่เดี๋ยวมารอดูกันเลย
อืม
หมอนี่เป็นฟิลเลอร์ตัวอะไรคะที่จะให้น้อง
ก็วันนี้หมอจะใช้เป็นตัวฟิลเลอร์ตัวนี้เลยเป็น Neuramis Deep นะคะเป็นฟิลเลอร์จากเกาหลีนะกล่องสีดำนะคะของคลินิกเราก็มั่นใจได้ว่าใช้ของแท้แน่นอนนะสามารถตรวจสอบได้ทุกกล่องก็คือจะเป็นกล่องใหม่ที่ยังไม่ได้มีการแกะมาก่อนนะคะตัวสติกเกอร์ของลายน้ำต่างๆก็คือยังอยู่ครบหมดเลยก็เดี๋ยวจะให้มาสแกน QR code เช็คผลิตภัณฑ์ร่วมกันเลยนะคะตรงนี้นะ
อืม
แกนเลย
ก็คือเช็คกันสุดๆตรงนี้เลย
ใช่
อ่า
เนาะโอเค ก็พอสแกน QR code ไปก็มันก็จะขึ้นเลยว่าเป็น สินค้ายังไม่ถูกเปิดใช้งานนะแล้วเราก็เดี๋ยวเรากดเปิดใช้งานพร้อมกันเลยตรงนี้นะคะ
อ๋อคือจะมาใช้กล่องเก่ากล่องอะไร reuse ไม่ได้ใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ไม่ได้หลังจากนั้นตรงนี้ก็จะมีข้อมูลบอกเลยว่าเดี๋ยวเช็คเลขล็อตด้วยกันเลยมันก็จะตรงกับกล่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็น B623001A แต่จริงๆเดี๋ยวพอเปิดกล่องขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีเหมือนเป็นคล้ายๆเหมือนแท็กอีกทีหนึ่งมันก็จะต้องตรงกับข้างนอกเหมือนกันนะแต่ก็จะมาเปิดกล่องด้วยกันเลยชึบกล่องเราจะแกะต่อหน้าเลยนะแกะด้วยกันเลย
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
นะ
ตื่นเต้นมาก
พอเราห่างหายจากวงการฟิลเลอร์มานานเนาะ
ใช่ เปิดใจครั้งแรก
ใช่อันนี้ก็จะเป็นตัวฟิลเลอร์นะคะเนาะมันก็จะมีแล้วเดี๋ยวมี tag ข้างในอีกทีหนึ่งด้วยให้เช็คว่าตรงกับกล่องนี้เราไม่ได้เอากล่องมา แบบยังไงกล่องเก่ามา reuse ใช
ไม่ได้ยอมแมวว่างั้นเออเราไม่ได้
่
reuse นะคะทุกคนเช็คได้ทุกกล่อง
นะ ใช่
เออ
<laughs> ก็อันนี้ก็คือหลังจากฉีดคางไป1 cc นะคะตอนแรกเนี่ยก็น้องเขามีปัญหาคางตัดนะตอนนี้มันก็จะได้ความโค้งละมุนมากขึ้นรับกับหน้ามากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วยไม่แหลมจนเกินไปเนาะมันก็จะรับกับกรอบหน้าของน้องนะคะก็คือจะทำให้หน้าเนี่ยมีมิติมากขึ้นก็คือจากเดิมถ้าเกิดคางสั้นเกินมันทำให้เราดูเหมือน หน้าสั้นแล้วก็ดูหน้าอ้วนเนาะแต่พอหลังฉีดไปบางที พอมันหน้าเรียวขึ้น มันก็จะรับกับหน้ามากขึ้นมันสมส่วนมากขึ้นใช่แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติเนาะ
มันสมส่วนอะเนาะ
บางทีแบบฉีดเสร็จก็ คนไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถามว่าทำไมสวยขึ้นหรือว่าดูแบบโอ๊ยหน้าเรียวดูผอมลงอะไรอย่างงี้ใช่
แล้ววิธีการดูแลหลังจากฉีดเสร็จเป็นยังไง
ก็จริงๆไอ้ตรงนี้ก็คือฟิลเลอร์เป็นหัตถการที่ฉีดปุ๊บสวยปั๊บเนาะก็คือการดูแลเนี่ยก็คือไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษเลยแต่ว่าก็แนะนำว่าให้เลี่ยงหัตถการที่มีความร้อนต่างๆเนาะเลี่ยงการโดนความร้อนอย่างเช่นไปทำเลเซอร์กลุ่มเลเซอร์เครื่องยกกระชับที่ความร้อนสูงๆนะบริเวณใบหน้านะคะประมาณ1เดือนนะ เพราะว่ามีโอกาสที่ถ้าเกิดโดนความร้อนมีโอกาสที่ filler จะสลายได้ค่ะ
และสามารถฉีดจุดไหนได้บ้างคะ
ถ้าเป็น filler ตัว Neuramis นะคะของเกาหลีเนาะก็จะมีเนื้อค่อนข้างแข็งนิดนึงนะก็สามารถฉีดได้หลายจุดจริงๆฉีดได้ทั่วหน้าเลยก็คือ ไม่ว่าจะเป็นคางเนาะฉีดลิปหน้าฉีดขมับนะคะฉีดพวกหน้าแก้มหรือใต้ตาชั้นลึกอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ
เลิศไหม
เลิศฉ่ำ
พอใจไหมวันนี้
พอใจมากเปิดใจกับ filler แล้วที่นี่ที่เดียวนะที่อื่นไม่รู้
แต่ถ้าติดใจอันนี้คือได้แค่1
เออ
cc นะคะถ้าเกิดซีซีต่อไปก็เป็นราคาปกติแล้วนะ
แต่ราคาปกติก็ถูกอยู่ดีนะที่
เลิศ
ถูกค่ะที่
เนี่ย
อืมคุ้ม
นี่
ก็ที่นี่ก็จะมี filler ให้เลือกได้หลายชนิดเลยเนาะก็ถ้าเกิดเป็นเกาหลีก็อาจจะราคาย่อมเยาวกว่าแต่ว่าถ้าใครอยากจะให้แบบว่ามีความธรรมชาติแล้วก็อยู่ได้นานก็จะมีตัวเลือกอื่นเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นฝั่งของ filler อเมริกาหรือฝั่งยุโรปนะคะก็สามารถเลือกืได้ตามแบบ
อ ม
เข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยเนาะว่าอยากได้แบบไหน
budget ของเราเลยใช่ ใช่
อืม
ก็คือหมอแตงกวานะคะก็จะเข้าที่กังนัมคลินิกนะคะวันจันทร์ที่ซีคอนบางแคแล้วก็วันอังคารกับพฤหัสที่เซ็นทรัลศาลายาแล้วก็วันพุธที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ
หมอแตงกวาปังไหมไหน
ปังสุดมือเบามากตอนแรกยังไม่รู้เลยว่าจิ้มเข็มไปหรือยังนึกว่าฉีดออกข้างนึกว่าฉีดออกข้าง
โอ้ยใช่
จิ้มไปแล้วแต่ไม่รู้สึก
วันนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่
ให้10เกิน10ร้อยร้อยหนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่ง
เออ
10 10 10ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะเลิศมากปังปัวที่สุด ทุกคนนี่เป็นไงเสร็จแล้วปังปะล่ะ
มันจึ้งนะ
ใช่มันจึ้งสวยมากรู้สึกว่าพอใจมากๆเลยค่ะก่อนหน้านี้ก็กังวลเรื่องฉีด filler อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันทำให้หายกังวลไปเลยคือ
คือตอนนี้กังนัมทำให้เปิดใจเลยปะ
กังนัม ใช่ทำให้เปิดใจเลยจากคางที่แบบตอนแรกคางตัดมากแล้วรู้สึกว่าคางสั้นมากตอนนี้กลายเป็นว่ามันดูแบบมีอะไรขึ้นมันดูแบบเอ๊ะไปทำอะไรมาแต่ก็ดูไม่ออกพอใจมากๆเลยค่ะกับการที่มาฉีดโปรในวันนี้คือเนรมิตคางให้ฉันได้สวยมากในราคาแค่ 1,999 บาทเองค่ะและที่สำคัญนะคะคือที่นี่บริการดีมากต้อนรับดีมากและใครอยากสอบถามอะไรก็สามารถทักเพจ Facebook ของกังนัมคลินิกได้เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube กังนัมด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะขอไปสวยจึ้งต่อแล้ว